สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใจดีสู่ผู้สุคนพี่น้อง พี่น้องครับ พ่อใจดีสิพาไปตามลาวพัฒนาพี่น้อง นะครับ จังแม่นลาวพัฒนาจะแม่นเขาเก่งให้เก่งขาดพี่น้องเอ้ย จะแม่นเก่งขักเก่งแน่พี่น้อง เก่งยังไงก็สู่เฮาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องกับเจ๊อ้อยได้อพี่น้องเด้อ นะครับกับเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องนะครับแนวทางลาวพัฒนา ได้สร้างความผิดหวังเสียเหลือเกินพี่น้องนะครับเนาะ โอ้โหดโหดพี่น้องโหด เก่งเก่งเขาก็เก่งคือกันพี่น้อง อย่าท้ออย่าถอยพี่น้องนะครับอย่าท้อ เขาต้องสู้พี่น้อง อีกบ่โดนพี่น้อง นะครับ พอจะดีสิพาไปตามแนวทางพี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจ บ่ต้องพะวงพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวจะไปใส่วันที่วันทาง ไปหาโอกาสดีๆหาโตเน้นๆแนวทางดีๆ ไม่พี่ให้น้อง นะครับ ลาซาแน่พี่น้องแต่ก่อนลงแล้วล่ะพี่น้อง มันต้องมาปรับปรุงแก้ไขสูตรใหม่พี่น้อง นะครับวันที่ วันที่ห้า วันที่ห้ามีนาคมเด้อ บ่คิดว่าสิมาหนึ่งหนึ่งพี่น้องเลข นะครับ ไม่คิดเลยว่าสิมาหนึ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งกับหาพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิมาหนึ่งหนึ่งเนาะแต่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งยังก็ได้นะพี่น้องเอ้ย นะครับมันก็ได้เสียความรู้สึกเนาะ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ ลาซาแน่พี่น้องเจ๊อ้อยแล้วแก้ไขให้อยู่นะครับ ลาวพัฒนา นะครับผู้ใดก็ต้องแก้ไข นะครับ ใส่สีตีไข่ไม่ว่าแนวทางเขามาแบบนี้แบบนี้สมควรสิเฮ็ดแบบใด นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับเพิ่นสิวิ่งบนล่างตัวใดเพิ่นปรับปรุงแนวทางตัวใดพี่น้องนะครับมาเบิ่งแนวทางของเพิ่นเนาะ เพิ่นสิปรับสูตรมาสู่กับลาวพัฒนาแบบใดพี่น้องนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิจับคู่ให้เบิ่งพี่น้องนะครับเนาะ โอ้ยแนวทางมันเกินดี วิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างของ เจ๊อ้อยพี่น้อง สาม กับหกพี่น้องนะครับ สามกับหกคือแนวทางของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับจับคู่ให้เรียบร้อยพี่น้องดาวพ่อใจดีสิลงให้พี่น้องนะครับเนาะ โอ้ พยายามแก้ไขกันเบิดพี่น้องเลย โทษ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 พี่น้องเขาจะเรียกวิ่งเรียกจับคู่ว่าเขาวะดิ พี่ตะเงินบ่พี่น้องว่า นะครับครั้งแรกงวดแรกเลยเด้อ นะครับ สุดยอดดีๆพี่น้องนะครับ สิสุดยอดไปได้ซ้ำใด พี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันมาพิจารณากัน เดี๋ยวไอ้จับคู่ยังให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกับพานพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดเด้อพี่น้องบ่มักพี่น้องกับพานไปนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาเบิ่งวิธีการของเจ๊อ้อยจับคู่ที่ถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับมาดูพี่น้อง จับคู่ สามหนึ่ง สามห้า นะครับ สามหก สามแปด นะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องมักบ่นะครับถ้ามักพี่น้องกระจัด ขัดพี่น้องกระพานเด้อ แนวทางมีเขามีรถเด้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเอา นะครับ ต่อมานะครับต่อมาชุดที่สองพี่น้อง หก ศูนย์ หก สอง หกสาม หกห้า นี่พี่น้อง นี่คือแนวทางพี่น้อง นี่คือแนวทาง นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้องนะพี่น้อง สักครู่ใส่สีตีไข่ก่อน นะ ใส่สีตีไข่ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างสามกับหกพี่น้อง จับคู่ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปดพี่น้อง นะครับ ชุดที่สองพี่น้องหกศูนย์หกสองหกสามหกห้าพี่น้อง พี่น้องครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องมักกะจัดเนาะขัดกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้อง นะครับงวดที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเสียใจอยู่กับพี่น้องกับกับพี่กับน้องเนาะ ออกมาเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ปากว่าไรเลย แนวทางจะมันลบลบหลีกคักลบหลีกแน่ นะครับก็บ่เป็นหยังตามคือเก่าสู่คือเก่าพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊อ้อยน้ำในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพิ่นสู้กันไม่ไปกันต่อกับเจ๊อ้อยพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ